สีหน้าแววตา ใบหน้าของลุงตู่เนี่ย
ครับ
ดูอิ่มเอิบดูสบายมากสดชื่นมาก
เออ
รอยตีนกาไม่รู้หายไปไหนหมด นะ เออแล้วก็เสื้อสังเกตเสื้อ เสื้อเนี่ย เออ คือเข้าใจว่าไม่ได้รีดนะอยู่ที่บ้านนะ
เออ
หรือไม่ทะเลาะกับเตารีด นะ
<chuckles> ปล่อยชายเสื้อออกมาสบายๆฮะอยู่บ้าน
อ่ะแล้ว แล้วเหมือนไม่ได้รีดอ่ะแบบแบบสบายๆไงเสื้อใส่อยู่บ้านไง
<chuckles> ก็นั่นน่ะสิผมเห็นว่าเอ๊ะทำไมเสื้อดูเอ๊ะยับยับ
เออ คือแบบอารมณ์ดีอ่ะนะคุณธนกรเนี่ยส่งไลน์มาบอกผมว่าท่านดูท็อปนิวตลอดเหมือนเดิม
ครับ อืม
นะอันนี้คุณธนกรบอกมานะ คุณธนกรวังบุญคงชนะฮะ อดีตรัฐมนตรีนะฮะวันนี้ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพที่ทำให้คนคิดถึงลุงตู่เนี่ยได้ยิ้มนะ เนี่ยเป็นภาพสามภาพนะฮะ คุณธนกรเนี่ยบอกว่าวันนี้เขาไปพบลุงตู่เนี่ยภาพนี้ภาพแรก นะก็เป็นภาพถ่ายคู่กับลุงตู่สบายๆนะฮะ เข้าไปพูดคุยยืนยันว่ามีเรื่องการเมืองคิดถึงกันก็เลยเข้าไปหาลุงนะ
อืม ครับ
ก็หยอกคุยกันหยอกเย้าวันนี้ ลุงตอนนี้ไม่ได้ถูกโจมตีแล้วนะแต่มีแต่คนพูดถึงในทางที่คิดถึงเห็นผลงานต่างๆแล้วก็พูดถึงลุงนะเออลุงก็บอกเออ เนี่ยเออทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะนะธนกรก็บอกเพราะว่าไอ้พวก กองกำลัง ไอ โอ เนี่ยนะ เลิกล็อกเป้าหรือเปล่าไม่รู้
เออแต่ลุงวันนี้เสื้อยับยับไปหน่อยนะ
นะ อ่ะสบายไงแบบสบายๆสังเกตดูนะท่านผู้ชม
<chuckles> อา
หนึ่งสีหน้าแววตา ใบหน้าของลุงตู่เนี่ย
ครับ
ดูอิ่มเอิบดูสบายมากสดชื่นมาก
เออ
รอยตีนกาไม่รู้หายไปไหนหมด นะ เออแล้วก็เสื้อสังเกตเสื้อ เสื้อเนี่ย เออ คือเข้าใจว่าไม่ได้รีดนะอยู่ที่บ้านนะ
เออ
หรือไม่ทะเลาะกับเตารีด นะ
<chuckles> ปล่อยชายเสื้อออกมาสบายๆฮะอยู่บ้าน
อ่ะแล้ว แล้วเหมือนไม่ได้รีดอ่ะแบบแบบสบายๆไงเสื้อใส่อยู่บ้านไง
<chuckles> ก็นั่นน่ะสิผมเห็นว่าเอ๊ะทำไมเสื้อดูเอ๊ะยับยับ
เออ คือแบบอารมณ์ดีอ่ะนะแล้วก็ไปเจอกับคุณคุณธนกรเนี่ยเขาไปพบวันนี้เขาไปกราบสวัสดีแล้วก็เลยฝากมาถึงบรรดา
ครับ อืม
ท่านผู้ชมพี่น้องประชาชนคนที่คิดถึงลุงตู่ลุงตู่ก็บอกก็คิดถึงทุกคนเหมือนกัน
ครับ
นะแต่ก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองคุณธนกรเนี่ยส่งไลน์มาบอกผมว่าท่านดูท็อปนิวตลอดเหมือนเดิม
อืม
นะอันนี้คุณธนกรบอกมานะส่วน รู้ทันคดีโกงวันพรุ่งนี้ก็ยังมีตัวละคร ก็มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยนะฮะ มหากาพย์โฮปเวล ความหวังของหมู่บ้าน
อืม
ศึกสงครามการต่อสู้ค่าโง่โฮปเวลยังไม่จบนะฮะ
อา
นั่นเฉพาะยกยกใหม่เนี่ยคือยกแรก ที่ฝ่ายรัฐชนะ
ครับ
เพราะว่าเอกชนเนี่ยต้องสู้ต่อในศาลปกครองสูงสุดแน่นอน ทีนี้ต้องรอดูว่าสู้รอบนี้ศาลปกครองสูงสุดจะว่าอย่างไรจะตามศาลปกครองกลางหรือเปล่า
จะต้องรื้อคดีขึ้นมาอีกไหมเนี่ย
นะ เออคือคนที่มีบทบาทเกี่ยวข้องมีหลายส่วนคนที่อยู่ในภาพนี้มีบทบาทสำคัญทั้งสิ้น คุณ พีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเปิดใจเอาไว้ ว่าใครบ้างที่มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้จนกระทั่งเพิกถอนค่าโง่โฮปเวลได้เนี่ย
ครับ
ไปฟังคุณพีรพันธ์เล่าฮะ
ทุกคน
ครับ
นะอย่างท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามเนี่ยต้องให้เครดิตท่านเพราะว่าถ้าท่านคือท่านเป็นเจ้ากระทรวงเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
ครับ ครับ
ถ้าท่านไม่เล่นด้วยกับเราไม่เอาด้วยจบถึงแม้เราจะมีมุมกฎหมายเราจะมีอะไรแต่คนมีอำนาจก็ไม่เอา
ครับ
ตรงนี้ต้องให้เครดิตท่านเลยเพราะว่า
ใช่เลย
ท่านเป็นคนที่ ยืนยันกับผมเลยว่าคือท่านก็เรียกผมว่าพี่เหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าผมอายุมากกว่าท่านสองสามปี
ครับ
ท่านก็บอกพี่ พี่ทำเต็มที่เลยผม ไม่เอาด้วยเลยผมเห็นด้วยกับพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ควรต้องจ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่จะเอายังไงพี่บอกผมเลย
ครับ
ผมก็ ทุกอย่างผมจัดหมดอะส่งอะไรไปท่านเซ็นอย่างเดียว
ครับ
ท่านศักดิ์สยามท่านก็เซ็นให้หมดเลยนะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องที่ต้องใช้เป็นเอกสารนะแม้แต่ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่ายื่นเรื่องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ดีผมไม่ได้ยื่นนะ
ครับ
มันเพราะผมตัวผมไม่ได้เกี่ยวข้อง ต้องส่งในนามของ
กระทรวง
ของกระทรวง
คมนาคมเข้าใจ
อ่าครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคนที่ลงลงชื่อไปเนี่ยคือท่านศักดิ์สยาม
อ๋อโอเค
ผมเนี่ยเป็นคนร่างเป็นคนเขียนเป็นคนมุมนะผมบอกว่าอันเนี้ยโชคดีที่เราทำงานมันเหมือนเป็นทีม
ครับ ครับครับ
อ่าแล้วก็ทนายนกเขาตอนแรกก็มาช่วยกันอยู่ใช่ไหมตอนหลังภารกิจท่านก็มีหลายอย่างนะครับก็เลยเลยลดบทบาทลงมาหน่อยนึงนะครับแต่ก็คอยสดับตับฟังคอยโทรมาแจ้งนู่นนี่ตลอด
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้อีกคนหนึ่งก็คือ ท่านนายก ประยุทธ์
ครับ
ลุงตู่
ครับ
เพราะว่า ถ้าท่านไม่อนุมัติให้ผมไปทำนะมันก็ไปไม่ได้
ครับผม
นะแล้วนอกจากนั้นเมื่อเราไปในนามของที่ปรึกษานายกด้วยมันก็เลยทำให้เรา มีคล้ายๆกับมีเครดิตมากขึ้น
ครับผม
ใช่ไหมครับในการที่จะขอความร่วมมือต่างๆในการรวบรวมเอกสารหลักฐานหรือขอความร่วมมือมุมอะไรและที่สำคัญคือ
ครับครับ
ผมอะ รายงานเรื่องนี้ให้ท่านทราบเป็นระยะ
อ่านี่คุณพีรพันธ์เล่านะบางส่วนบางตอนสนใจตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในมหากาพย์โฮปเวลความหวังของหมู่บ้าน มีการสรุปเลยว่าสู้กี่ยกห้ายกแล้วแต่ละยกเป็นยังไงแล้วแนวทางทำไมจึงชนะ ติดตามได้ในเรื่องใหญ่มากเรื่องโฮปเวลนะเพราะเป็นการต่อสู้ท่ามกลางการด้อยค่าของฝ่ายค้านในขณะนั้น เช่นคุณสุทินนะก็ออกมาบอกว่ารัฐบาลอย่าฝืนหรือคดีค่าโง่โฮปเวล เตือนนะมันจะซ้ำรอยเหมืองทองอัคราทำชาติเสียหายหนัก นะอันนี้คือข่าวเก่านะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงทั้งเรื่องค่าโง่โฮปเวลทั้งเรื่องเหมืองทองอัครา รัฐไม่ต้องจ่ายค่าโง่เลยทั้งสองอัน
ไม่ต้องจ่ายเลยอย่างโฮปเวลนี่ก็สองหมื่นสี่พันล้าน โอ้โห สูงมาก
แล้วก็ประเด็นที่ถูกปรามาสด้อยค่าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะจากฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยยุคนั้นนะ
ครับ
คุณธนาธรก็เคยพูดเรื่องการบินไทยคงจำได้ ถ้าผมเป็นนายกจะไม่อุ้มการบินไทยจะไม่ทำเหมือนที่ประยุทธ์ทำนะพลเอกประยุทธ์ยืนยันนี่คือการตัดสินใจของผมเดินหน้าและในสุดก็มีการฟื้นฟูกิจการการบินไทยแล้วฟื้นตัวกลับมาล่าสุดนะการบินไทยกำไร สองพันสองร้อย ล้าน ปีนี้ล่าสุดไตรมาสสองนะผลประกอบการโต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือความแตกต่าง นะ